วันนี้เราพามาเที่ยวชมสวนสมเด็จย่าหรืออุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์เขตคลองสานนะครับ ซึ่งจะบอกว่าที่นี่ร่มรื่นมากน่าถ่ายรูปเลยทีเดียว บริเวณด้านหน้าสองฝั่งเขาก็จัดเป็นห้องแอร์ จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านะครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็น ที่ที่มีแบบมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงที่ออกกำลังกายเล็กๆเบาๆนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกที่หนึ่งที่ดูแล้วคล้ายๆแถวแถวอยุธยาบ้านเรานะครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นการจัดจำลองที่พักสมัยก่อน ซึ่งก็จะมีของเก่านะครับ รวมไปถึงตะเกียงเจ้าพายุและก็ เตารีดแบบเตาถ่านและเซก วันนี้เราพามาเที่ยวชมสวนสมเด็จย่าหรืออุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์เขตคลองสานนะครับ ซึ่งจะบอกว่า